ยึดได้แก๊งละอันนึงได้ไหมไม่งั้นถ้าสมมุตินะสักวันหนึ่ง OP แม่งอำนาจล้นเลยกูคุมแม่งหมดทุกอย่างเลยใครเข้ามากูตีหมด อย่างนั้นมันก็ไม่สนุกอีกอ่ะมันก็เหมือนเมื่อกี้เห็นพี่โอ๊ตพูดถึงลีกต่างๆผมว่าตอนนี้ KK เหมือนฝรั่งเศสมากกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะ
โอเค ต่อไปเป็น open ครับ พี่แฮงค์ เรียนเชิญครับ
โอเค
เรียนเชิญ โอเคสวัสดีครับพี่แฮงค์
โอเค ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญเลย
โดนถีบออกมาทั้งนั้นเลย คือถ้าผมพูดว่า เราต้องมองที่ความจริงครับผม ประเทศนี้มันมีอะไรที่แบบว่ามันมีอยู่ ที่แบบว่ามุมที่ทุกคนรู้แต่ทุกคนไม่อยากพูดมันมีฮะ มันมีอยู่แล้วอย่างที่พี่โอ๊ตพูดว่า มันเป็นเรื่องของการ ต้นเหตุ ปูนมันน้อย ปลายเหตุ แอดมินถึงพยายามจะแบบว่าให้ประชาชนทุกคนรวมถึงแก๊งใหม่ หรือว่าแก๊งต่างๆเนี่ยเข้าถึงปูนได้มากที่สุดอันนี้ผมเข้าใจเลยโจทย์มันคือแค่นี้เองต้นเหตุคือปูนมันน้อย ปลายเหตุก็เลยพยายามที่จะเพิ่มลูปปูน สลับเวลานู่นนี่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้แบบว่า ทุกคนเข้าถึงเว้ย เกมมันคือเกมมันคือเกมทุกคนควรจะเข้าถึง ทุกคนควรจะมีความเท่าเทียมที่จะสามารถจะเล่นได้ไม่ใช่ว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะว่าอย่างที่พี่โอ๊ตพูดว่ามันมีการคุมใช่อันนี้คือ gameplay ของเขาเขามีอำนาจเขาสามารถยึดได้แต่ทุกวันนี้พอการยึดเนี่ย ยึดหลายที่มากขึ้น สุดท้าย คนที่ยึดอ่ะก็ยังไปยังที่ลูปอื่นอีกมันก็ทำให้มันน้อยลงไปอีก ตำรวจก็เป็นปัญหาเป็นต้นเหตุทุกอย่างมันคือต้นเหตุหมดเลย ปลายเหตุผมถึงเข้าใจว่าทำไม นายกอ่ะแม้กระทั่งเจ้าเมืองทุกคนอยากให้คนเข้ามาในเมืองเนี้ยให้เล่นอย่างสนุกเข้าถึง ทุกอย่างอ่ะได้สนุกกับ gameplay ไม่ว่าจะเป็นจกปูนนู่นนี่ ทุกคน เจ้าเมืองต้องการอย่างนั้นอยากให้เป็นเกมที่สนุกเป็นเกมที่เข้าเท่าเทียมกัน แต่ถ้าคุณมีอำนาจคุณมีความ active คุณก็จะได้ของมากกว่าคนอื่นเหมือนอย่าง OP คนจะบอกเอ้ย OP มีปืนสามกระบอกเร็วจังเวอร์ไปแต่มาดูไหมว่า ผมทำทุกวัน ทุกวันตั้งแต่มีบ้านมานั่นแหละก็เหมือนกันแก๊งใหญ่ๆเขาก็ทำมาเขาทำมาก่อนผมเขาเข้ามาก่อนผม อย่างเคียวสวยเนี่ยเขาเข้ามาก่อนเป็นปีเขาก็มีอำนาจที่จะสร้างได้ตรงนั้น แต่อย่างที่บอกครับมันก็คือต้นเหตุคือปูนมันน้อยเพราะงั้นเรามาหาปลายเหตุ ยัดเข้ากล่องดำในความรู้สึกของผมผมเป็นคนทำงานขาวผมว่าก็ดีก็ได้แบบว่าแบบได้เข้าถึงนิดนึงได้อย่างน้อย เมื่อกี้ผมลองทดสอบแล้วมันน่าจะประมาณ 10% ครับปูนฮะผม100กล่องได้ปูนมาประมาณ10ถุง ก็ดูแบบได้ตีอาวุธทีนึงไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือประชาชนทุกคนเข้าถึงแน่นอนอันนี้ผมเข้าใจเลย ถามว่ามันเฟ้อไหมมันก็ไม่เฟ้อหรอกฮะแต่ว่า ถ้าถามว่ามันสมเหตุสมผลไหม ผมก็ติดนิดนึงอะก็จริงอะไอ้เหี้ยกูทำงานขาวผมเป็นคนทำงานขาวทำงานขาวตลอดแต่ผมไปได้ในสิ่งที่แบบว่ามันผิดกฎหมายเนาะมันควรจะมี gameplay ที่ตื่นเต้น gameplay ที่แบบว่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับคุกไปเสี่ยงกับตำรวจไปเสี่ยงกับอะไรเงี้ยเสี่ยงกับตีนด้วยเจอเขายืนคุมถุงหลูบปูนอยู่ก็อาจจะเสี่ยงเป็น gameplay อย่างหนึ่งมันก็จริงนะผมจะใช้ชีวิตราบเรียบโดยการแบบว่าฟาร์มงานขาวรถโลอันนึงกับ เสียมอันนึงขุดทั้งวันแล้วได้ปูนมามันก็ เอ๊ะนิดนึงมันก็ยอมรับมันก็มีเพราะงั้นอ่ะผมก็ ไม่รู้จะเสนออะไรแต่สิ่งที่ผมเคยเสนอไปตั้งแต่แรกๆสุดแล้วว่า ถ้ามันเป็นไปได้อะในเมื่อ การเพิ่มปริมาณปูนอย่างที่พี่โอ๊ตพูดเลยครับผมก็รู้สึกเหมือนกันคุณลดเวลาลดอะไร แก๊งที่คุมอยู่เขาก็ได้เพิ่มมากขึ้นเหมือนเดิมแก๊งที่เขาได้เพิ่มมากขึ้นเขาของเขาเต็มนะเพราะเป็นคนที่สามารถจะควบคุมกลไกของตลาดกลไกของราคาปูนเพราะเขาไม่ใช้อะไรอย่างแก๊งผมเนี่ยผมจกปูนมาผมไม่สามารถขายได้เว้ยเพราะผมแก๊งผมคือการพัฒนาแก๊งที่เริ่มใหม่พัฒนาที่จะต้องแบบอัพอาวุธทำอาวุธ tier 1ขึ้น tier 2 tier 3เนี่ย มันยังต้องหาเว้ยเข้าใจป่ะแต่แก๊งที่มันใหญ่ๆมันอยู่ แบบเป็นอำนาจล้นเท่าที่เขาคุมได้เนี่ยเขาสามารถปล่อยขายได้อย่างผมอะจะบอกว่าเอ้ยทำไมพี่แฮงค์ไม่ไปขาย 6-7 พันกูขายไม่ได้กูยังต้องอัพอาวุธของกูอยู่แต่กูไม่ได้เหลือขนาดนั้นแล้วกูก็ไม่ได้คุมปูน ก็ถามว่านี่คืออันนี้มันคือต้นเหตุอะผมเชื่อว่าเป็นต้นเหตุที่ทางเจ้าเมืองแล้วว่านายกเห็นแล้วก็เลยพยายามที่จะ มาสู่ปลายเหตุว่าเราจะทำยังไงวะให้ทุกคนเข้าถึงให้ประชาชนใหม่ๆเนี่ยได้มีอาวุธและได้มีแบบขึ้นแก๊งมาเป็น gameplay story กันมากกว่าที่จะเป็นประชาชนไปวันๆเพราะทุกวันนี้หลายคนผมก็ถามว่าทำไมไม่คิดจะเข้าแก๊งอ๋อพี่รออาวุธก่อนแล้วอาวุธตียากหาปูนไม่ได้เลยนู่นเนี่ยผมว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นปัจจัย แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าตอนแรกผมก็ดีใจนะได้เข้า KK Box แต่พอคิดไปในมุมที่มองเป็นกลางจริงๆมันก็ไม่สมควรนะฮะมันก็ควรที่จะไปอยู่ใน งัดบ้านหรือว่าอาจจะมี สายไฟที่เคยคุยกันมีงานดำที่มันเพิ่มงานดำที่มันเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วมันก็ได้เพิ่มไอ้พวกปูนพวกอะไรเงี้ยอย่างไทเทที่บอกว่าราคารถปัจจุบันก็ยังไม่ลดครับ200,000 กว่าเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะมันหายาก มันหาได้จากแค่ AirDrop แก๊งต้องไปแย่งกันแล้วก็ร้านซึ่งมีแค่7 ล้านแต่ก็คุมไปละซะ5อันเนี้ยผมเข้าใจว่าทางนายกและเจ้าเมืองอยากจะกระจายให้ทุกคนเล่นทุกคน อ่ะถ้าพูดถึงในเชิงธุรกิจเลยทุกคนเสียตังค์มาเล่นเว้ย มันควรที่จะได้มีอะไรที่แบบว่า เข้าถึงอ่ะ ถ้าเหมือนตอนนี้มันก็เหมือนประเทศไทยครับที่ บางสิ่งบางอย่างผูกขาด ซื้อเราจะซื้ออะไรไปสุดท้ายเงินมันก็ไปอยู่ที่ เจ้าสัวคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเองประมาณนั้นนะฮะผมเข้าใจอย่างนั้นแต่ถ้าผมจะขอแนะนำ เสนอดีกว่าใช้คำว่าเสนอดีกว่าแนะนำมันดูแบบว่ากลางใช่ไหม ผมขอเสนอว่า ก็ทุกอย่างเป็น gameplay ถ้าแบบยึดจุดปืนก็ยึดไปเพราะว่าเขามีอำนาจที่จะทำได้ก็มันก็เป็น gameplay ของอันเนี้ย แต่ถ้ามองอย่างเป็นกลางสุดก็ประเทศจะทำอะไรได้มั่งไหม ในการเนี้ยคือไป gameplay ไปยุ่งไม่ได้หรอกผมว่ายากที่จะแบบว่า แต่ใจผมก็อยากนะแบบเหลือแบบยึดได้แก๊งละอันนึงได้ไหมไม่งั้นถ้าสมมุตินะสักวันหนึ่ง OP แม่งอำนาจล้นเลยกูคุมแม่งหมดทุกอย่างเลยใครเข้ามากูตีหมด อย่างนั้นมันก็ไม่สนุกอีกอ่ะมันก็เหมือนเมื่อกี้เห็นพี่โอ๊ตพูดถึงลีกต่างๆผมว่าตอนนี้ KK เหมือนฝรั่งเศสมากกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงอ่ะ แบบประมาณนั้นอ่ะคือมีเงินมีอะไรทุกอย่างทรัพยากรเยอะ สามารถจะผองถ่ายตัวผู้เล่นออกไปได้สามารถจะผองถ่ายอาวุธออกไปได้ แต่แก๊งอื่นๆที่เริ่มต้นมาผมก็เห็นอยู่แก๊งที่มาก่อนผมแต่ก็ยัง เขาไม่ active เขาก็ต้องยอมรับว่าเขาได้แค่นั้นแต่การเข้าถึงเขาก็ควรที่จะมีโอกาส ได้เข้าถึงมากกว่านี้ ก็อยากจะเสนอแค่ว่า อาจจะ อย่างที่เคยเสนอว่าลดจำนวนการตีอาวุธ ปูนจาก7เหลือ5ไหม ของตีประกันลดลงหน่อยไหมถ้าเพราะว่าเรื่อง gameplay ผมก็ไม่อยากให้ยุ่งใครคุมก็คุมไปเถอะเพราะว่าใจเขาใจเราครับเขามีอำนาจกว่าจะมีอำนาจมาวันนี้ เขาก็ต้องสูญเสียอะไรไปมากเหมือนกันผมก็เชื่ออย่างนั้นแต่การครองอำนาจนานๆนะมันก็ จะกลายเป็นการผูกขาด อันนี้ผมมองในมุมมองของระบบ economic นะผมไม่ได้เกี่ยวกับ ในเมืองอะไรนะผมมองอย่างนี้ ก็ อาจจะเพิ่มงานดำเพิ่ม ที่มันจะได้ปูนเพิ่มเพราะว่าถ้าเพิ่มสมมุติเพิ่มตึกปูนมาอีกอ้าว คราวนี้อ่ะกูไป คุมตึกปูนอีกตึกหนึ่งสุดท้ายเหมือนเดิม สุดท้ายคือสิ่งที่เราต้องมาคิดฮะว่าสิ่งที่ เมืองต้องการ ให้มันเป็นยังไงระบบมันเป็นยังไงเพราะงั้นเราก็ต้องพยายามที่แบบว่า เป็นประเทศที่ต้องจำกัดทุกอย่างจริงๆอ่ะผมสังเกตหลายอย่างนะต้องจำกัดจริงๆเพราะ บางทีก็มันก็เกินเลยกันไปต้องจำกัดกฎยิบย่อยมากเลยเป็นประเทศที่กฎยิบย่อยมากเลยเพราะอะไร เพราะว่ากลัวเขาไม่ทำ ตามกัน นั่นแหละครับคืออยากจะเสนอก็ ข้อเดียวครับก็คือแบบว่าลดไหนๆก็มันแก้ที่ต้นเหตุไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็น gameplay เพราะงั้นปลายเหตุของมันคือปูนหายากใช่ไหมถ้าเราเพิ่มลดเวลาเอาพูดตรงๆเอาลดเวลาแก๊งที่คุมอยู่เนี่ยจากเขาได้ชั่วโมงหนึ่ง10ลูกกลายเป็น20ลูกคราวนี้มันก็กลายเป็นความห่างกัน เยอะกว่าเดิมเพราะงั้นเราไม่ต้องเพิ่มไหมหรือว่า เราไม่ลดเวลาเราไปลด การตีอาวุธไหม เพราะว่าแก๊งใหญ่ๆเขาอาจจะมีอาวุธครบแล้วเขาอาจจะไม่ใช้อันนี้มันเอื้อประชาชนจริงๆมันเอื้อแก๊งเล็กจริงๆที่แบบว่าเฮ้ยกูอาจจะซื้อปูนลูกละ 6,000 แต่กูตี5ทีอ่ะเอ้ยกูใช้ปูน5ลูกอ่ะ 300,000 อ่ะตีได้แล้วดีกว่าต้องใช้เงินมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้ฮะ ผมคิดว่าในเมื่อเราเพิ่มไม่ได้ เราก็ควรที่จะลดครับ ขอบคุณมากครับขอโทษด้วยนะถ้าพูดตรงๆไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับดีครับดีครับดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ